พอดีแล้วค่ะ
โทรศัพท์อะไรให้
อันแม่
สวัสดีจ้า
โทรศัพท์มา
แม่เบิกทรัพย์
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีอิหยังก็
จันจิราจ้ะ
จันจิรา จันจิราพารวยคลิปเต็มเนาะช่อง YouTube เนาะจ้าเนาะ
ค่ะ จ้า
กะว่าหลุดกะหลุดอยู่ดอก รับสายก่อนบ่ <laughs> รับสายแล้วเนี่ย <laughs> เออ
น้ำแม่สิ
กะว่าหลุดกะหลุดอยู่ดอก แต่ว่าหันถือกนำผู้ใดถือกนำมันโอปอ แล้วก็เจ๊นงจำได้บ่เจ๊จันจิราจำได้บ่ว่ามื้อเฮาออกตำลาวนั่นนะออกในอันแอปสีฟ้านั่นนะ
จ้า จ้า จำได้มันมี 50
อันฝัน ให้นำเขาเบิดคืนที่ว่ามันแตกบนแตกล่างหั้นนะที่มันออก7464คลิปนั่นน่ะ
จ้า
ฝันว่าให้นำเขาเบิดคืนว่าลูกของหมู่น่ะผู้ชาย คอนี่บ่มีหัวบ่มีหัวแล้วบัดนี้
อืม
มีแต่อันเลือดเต็มอยู่ ก็เลยให้นำเขาหลายเดียตนหลายว่าเขาสตาขาดว่าซั่นเด็กน้อยผู้ชาย
จ้า
ก็เลยบอกเจ๊จันจิราว่าเด็กน้อยก็เป็นหนึ่งพ่อมันบ่มีเป็นผู้ชายก็เป็น150เน้นเม็ดเดียว50 เนาะ
อืม
มันบ่ออกตำลาวซะแล้วมันออกรัฐบาลไทย เว้าถึงฝันก็ฝันแต่ว่ามันเป็นตัวที่บ่มักแต่ว่าไปซุ่มซื้อเพราะว่า
ในใบนั้นมีทั้งลาวทั้งไทยเลย
มันตรงสูตรของโอปอพารวยเพิ่นนะ
จ้า
ก็เลยไปซุ่มเอา50ว่าสิเอาแคนมื้อสุดท้ายน่ะเจ๊จันจิรา ไปฮอดเขาว่าอั้นว่าซั่น
โอ้ย
โอ้ ย ได้อยู่ได้บ่หลายเขาจ่ายเขาไม่เขาอั้นเขามันขายดีนะไปซ่าโพดก็บ่คิดว่ามันสิขายดีมันสิดังปานนั้นคือเฮาอะไปงมแต่เลข9868น่ะนะ
อืม จ้า อื ม จ้า
ย้านมันอั้นก็เลยไปงมเอาก่อนแต่ว่างวดนี้ก็สินำโตเก่าอยู่ก็89กับ86แต่ว่าสิมีแคนคือฝันเที่ยเดียวแหมงวดนี้นะฝันเที่ยเดียวบ่ได้ฝันดู
อืม จ้าฝันว่าจั่งใด
ก็แม่นบ่แม่นก็เป็นความฝันเด้อคันมันบ่แม่นก็ฟังซื่อๆตีซอยเบิกทรัพย์ก็ได้เนาะบ่ต้องซื้อก็ได้อันนี้สิซื้อส่วนตัว ฝันว่าไปวัดแห่งหนึ่งเป็นวัดครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นงานแต่พระที่ว่าเพิ่นให้ลูกศิษย์น่ะไปบูชาพระองค์น้อยๆนะวางนำขอนไม้ก็เลยว่าเพิ่นคือเอาพระมาวางไว้จั่งซี้เลยเอามือกำโกยขึ้นมามาเบิ่ง
จ้า
เอ้า เพิ่นคือวางทั่วทีปเว้าแล้วก็เลยเอาวางไว้หม้องเก่าบัดผู้หญิงผู้หนึ่งอะหลอดมาย่างมาแต่ออกจากป่ามาหยุดว่าซั่นมาลักเอาพระปู่เฮ็ดหยังว่าซั่น
อืม อืม
ลักอยู่ไสบ่คันได้ลักจับเบิ่งซื่อๆนี่ก็วางไว้คือเก่าอย่ามาเว้า มาลักเอาพระนี่ว่าซั่นด่าเฮาเป็นชุดใหญ่เลยแหมบัดสิว่านั่นน่ะ
อืม
เที่ยวจังซี่เด้ออันนั้นมาขนาดนั้นมาตีกันโลดว่ามันมาท้าเบิกทรัพย์ตี
อืม
เบิกทรัพย์เรียกว่าห้วยกูสิฆ่าหยังสนดอกสิฆ่าหยังสนดอกก็เลยวางพระถิ่มพระน่ะไว้เลยแล่นไปโดดถีบเลย
จ้ะ
นี่สนดอก
อืม <chuckles>
สิเอาจังใดว่าซั่น
หงายทวนเลยบ่ <chuckles>
ตื่นบัดนี้พอได้ตีเขาแล้วตื่นบัดนี้พ่ออันตื่นแล้วหลับอีกฝันว่าเด็ดกลับไปตีผู้หญิงผู้เก่าน่ะศูนย์หลายศูนย์บ่เศร้า
อืม จ้ะ
ใส่มันอีกคือศูนย์คักแท้สันดอกลบไปในฝันน่ะลบไปตีอีกหั้นนะ
ค่ะ
ก็เลยว่ามันสิเป็นตัวใดน้อตีผู้หญิงสันดอกศูนย์ว่าศูนย์ให้เขาหลาย ก็เลยตีว่า04บ่ บางหันพ่อเพิ่นก็เลยตีให้44เพิ่นว่า04เพิ่นว่า
อืม
มันแม่นบ่พ่อว่าซั่นอันนี้คือเลขฝันมันก็มีสองหางเนาะ40กับ 44กะ44มัน42ตัวก็ระวัง42เนาะค่ะ
จ้ะ
แต่ว่ามื้ออันไปบ้านแม่ปันหันเพิ่นว่าผีอยู่ห่มคอน่ะแห้งเพิ่นว่า
อืม
แม่ไปซ่องเลขที่ใดถือเที่ยนั้นแม่ไปนอนเที่ยหนึงผิดกันกับพ่อละผีมาดึงขาแม่แม่บ่ทันหลับได้ดึงกลากออกจากเต็นท์เพิ่นว่าก็เลยหัวหลาย
อื ม
ก็เลยอันไปก็นะโฮมคอคือว่าแข็งแท้ปู่ว่าซั่น
จ้ะ
ลูกบ่ได้มาร้องดีดอกสิมาขอเลขว่าซั่นคันสิออกตัวใดเห็นมึงเกิ้งมึงเกิ้งเด้อว่าซั่น ซ่องไปแล้วมึงเกิ้งขึ้นขอสามตัวได้สามตัวเลืย
อ ม
ข้างเทิงมันสิแยกกันอยู่เนาะข้างเทิงมันสิเป็นเลขเกตบัดเลข39มันติดกันอยู่ทางล่าง
อืม
739บาดนี้อีกฝั่งหนึ่งหมู่ไปเห็น หมู่ไปเห็นทางข้างพุ่นก็เลยเอิ้นมามาพี่มาพี่เห็นเลขบ่นี่ว่าซั่น บ่เลยว่า เจ้าเห็นตัวใดเขาเลยเห็นอีกตัวหนึ่งบาดเฮาไปเดียวเห็นแล้วมึงเกิ้งขึ้น 42คนละตัวกับเขาแหม
อื ม จ้ะ
มันคือเห็นบ่คือกันว่าซั่นดอกก็เลยบ่ปากเพราะว่าย้านเจ้าของอันบ่แม่นคือเขาก็เลยบ่ขัดโศกเขาให้เขาเห็นตัวใดกันเขาซื้อตัวนั้นนะ
อืม จ้ะ
ก็เลยว่าอัน739ปีนหัวไว้หน่อยๆ736แต่ว่าว่าสิซื้อก็40นี่ล่ะในใจว่ากับนำเลขตัวเก่า8986 39นี่ก็งามเนาะ3เป็น8ก็ได้39เป็น89ก็ได้สิปีนหัวก็เป็น86มันก็เว้าถึงการปีนหัวมันก็สิหลายตัวแต่ว่ามันมักออกตัวปีนหั่นน่ะ ปัญหามันน่ะก็มันสิบ่ได้เงินจักเที่ยน่ะฝันแม่นอยู่
<chuckles> จ้ะ ฝันแม่นอยู่งวดนี้
รอบนี้ก็เลยว่าท่าเบิ่งสูตรโอปอกันเด้อปู่คันมันตรงกันจั่งสิซื้อได้ว่า เพราะว่าบางหันขอเพิ่นถูกนะ
จ้ะ
มีแต่ FC ถูกหลายให้เบิกทรัพย์ถูกแน่นะว่าซั่น
อืม
สาธุขอให้เลขผู้ขาถูกผู้เดียวในเด้อว่าซั่นเว้าหั่นน่ะเว้านำปู่อยู่สวนหั่นน่ะ
จ้ะ
ถูกผู้เดียวอีหลีหมู่บ่ฮู้จักนำ
<chuckles> อักเอาผู้เดียว <chuckles>
<laughs> ว่าบ่ฮู้จักน่ะปล่อยตามลาวไปหลายรอบอยู่เดะมันบ่ออก ก็เลยบ่ได้เอามาปล่อยตามไทยในมื้อนั้นก็ปล่อยตามลาวนะ50เนาะปล่อยให้เจ๊จันจิราก็ปล่อยจนวิน50น่ะมีสู่คลิปเอาโลด
อืม จ้ะ ตำลาว ใบนั้นมีเทิงตำลาวบนล่าง
อ้อ
เทิง อั่น
นี่เด้อ
ออกตำไทยเนาะ
มันไปออกตำไทยเลขใหญ่กับเลขตำลาวนี่มันสิอยู่นำกัน
ค่ะ
ไปลาวไปไทยได้มันสิอยู่นำกันมันสิวนอยู่หั่นน่ะคันบ่ออกลาวมันก็มาออกไทย
อืม
ก็ได้อยู่ได้บ่หลายเนาะจ้ะได้พอได้ซื้อข้าวกินนี่ละพอได้แต่ว่าคันมันบ่อั้นก่อนนี่ย้านได้หลายเติบอยู่บ่อยากเว้าหลายเถอะไป
อืม จ้ะ
เออได้เฮ็ดได้สร้างเพราะว่าสิเอาปู่พญานาคมาลงสิจองไว้แล้วล่ะจองสิ้นเดือนนี้ล่ะซั่วเพิ่นสิเฮ็ดแล้วก็เดือนพฤษภาเบิกทรัพย์ก็เลยว่าสิสร้างเด้อปู่ให้เบิกทรัพย์ถูกแน่ให้ FC เพิ่นถูกดูแล้ว แต่ว่า FC ไปจุดธูปเอาถูกแหมเจนง
อื
อันเพิ่นไปบนขายที่แล้วเพิ่นจุดธูปไว้ 075มันออก 50 แม่นก็เลยว่าบ่ได้เขาเจ้าจุดไว้ก็บ่ได้เบิ่งนำบ่ได้หัวซานะเพราะว่าคิดแต่ว่าเอาแต่เลขเจ้าของหั้นไปนำเขาหลายก็สิเบิดหลาย
ม จ้ะ โอ้ ออก 50 เลย อื ม จ้ะ
ก็เอาแต่โตมักเด้อผู้ใดว่าหลายคันถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันมันเป็นความฝัน
ค่ะ
ผู้ไผสิบ่อยากฝันแม่นเนาะ
จ้ะ
บ่ถูกก็สิมาให้มาว่ากันมันก็บ่แม่นคันแม่นก็มักไผมักมันซื้อเอาโลดเนาะค่ะ
จ้ะคันมักก็เอาตัวเน้นของแม่เบิกทรัพย์ก็ได้
อันนี้
คันบ่มักตัวนั้น
เว้าให้ฟังซื่อๆว่าเจ้าของได้มาจั่งซี้งวดนี้ก็สิส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
มันก็บ่รู้สิซื้อตัวใดเนาะตัวแค้นๆว่าสิซื้อนี่ล่ะก็สิมีอันเลขธูปเนาะ
เอาเลขอั่น ค่ะ
ขอเพิ่มเลขธูปกะลาตาเดียว จุดธูปไว้มันบ่ทันได้ออก
ไปขอไสจ้ะนี่กะลาตาเดียว
อันของเบิกทรัพย์เองเด้
โอ
เอามา6
้
ปีแล้วบูชามาจากอุบลเพิ่นลงคาถาลงยันต์ให้ครูบาอาจารย์เกจิพร้อม
จ้ะ
ผู้ใดบูชาของเพิ่นไปร่ำรวยซุคนบ่ทุกข์จากคนผู้ใดก็ได้
อืม
กลับเฮ็ดต้นเงินเมื่อผู้ละแสนละแสนเบิกทรัพย์แต่กี้ทุกข์ๆยากๆบ่พออยู่พอกินเบิกทรัพย์ก็ห่างก็มีย้อน
อื ม
อันนี้ความเชื่อเด้เพราะว่าเพิ่นเป็นพระเกจิทางอุบล
จ้ะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ของเพิ่นนี่ว่าแต่เฮาบูชามาสิมีความขลังในตัวสิหมานก็เลยว่าขอจุดได้นะว่าซั่นได้119นี่เป็นเลขธูปเนาะ
อืม จ้ะ
อันนี้สิว่ามันออกแล้วจังมาเว้า
ธูปกะลาตาเดียว
สามตัวก็มีสองหางเท่านั้นล่ะอัน739กับ119 736นี่ปีนหัวให้ซื่อๆแต่ว่า119ไปปีนเอาเด้อมันสิหลาย
จ้ะ
อันนี้เว้าสู่ฟังเนาะกะลาตาเดียวได้119โค้งเดียวจบเลย
ค่ะ แคปไว้จดไว้นะคะ
บ่มีเพิ่มอีกเนาะค่ะเนาะมีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ่เพิ่ม
ค่ะ
โค้งเดียวก็จบเลยงวดนี้เพราะว่าเบิกทรัพย์กะมักอยู่ในนี่ล่ะบ่ซื้อเกินนี่ดอก ซื้อก็ซื้อวนอยู่ในนี่ล่ะเป็นแนวทางบางคนว่าแม่นหลายคือบ่เอาไว้ซื้อเองเพราะว่าก็ซื้อเองนะพี่น้องนี่ซื้อเอง
ค่ะ อ้าว <chuckles> ก็ซื้อเองแต่ว่า
บ่ได้บอกให้ซื้อนำใด
<chuckles>
แต่ว่าเขาเจ้ามาเขาเจ้าซื้อนำเขาเจ้าผู้
จ้ะ
FC เขาอยากตาม
อืม
ลงให้แหน่ถืกบ่ถืกก็บ่ว่าดอกเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นโทรมาลงไว้ในช่องหั้นล่ะเพิ่นสิเบิ่งดอกเป็นแนวทางเด้อชอบก็หยิบลอตเตอรี่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
จ้ะ ค่ะ
เบิกทรัพย์บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดคันฮู้นะ FC ประจำน่ะรวยก่อนหมู่เลยเพราะว่าลงให้เขาก่อนหมู่
โอ๊ย FC เบิกทรัพย์ FC แม่เบิกทรัพย์ประจำนี่
แม่ น
โอ๊ย
โอ๊ยมันก็
ได้เป็นแสนเนาะค่ะ
ผู้ใดสิไปถืกซุงวดเนาะถืกซุงวดเขาคือสิบ่เอาไว้หรอกวะย้านเขาอุ้มไปขังไว้ถ้าบอกเลขอย่างเดียวอยู่
<chuckles> <laughs> บอกเลขแม่นโพดว่าติ
เออ อีหลีเนาะคันแม่นข้อยบอกถืกซุงวดเจ๊จันจิราบ่ให้ข้อยออกช่องดอกนี่เขาสิอุ้มข้อยไปซื้อเลขแต่ละงวดนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกแม่สิว่า
ค่ะ <chuckles> <chuckles>
ไปสิพาไปซื้อเลขเขาสิคุมไปซื้อเลขอย่างเดียวเลยเนาะ
ค่ะขอบคุณ
ก็ซื้อไว้พอฟังเด้
แม่เบิกทรัพย์เนาะค่ะ
อจ้า
งวดนี้ให้โชคให้หมานเนาะค่ะ เลขงามอยู่
จ้า